เราทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะมาพบกับเราแล้วช่อง Samart Channel เนาะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเขตวิทยาเขตดุงโดกนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งในเขตนั้นว่ามีหยังแด่เนาะทุกคนเนาะในช่วงคล้ายๆแลงแบบนี้เนาะกับพบกับ บรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่มาจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งวิทยาเขตดุงโดกเนาะว่าที่มีค้านค้าเนาะก็จะเป็นแบบว่าค้าปลีกไทยนั้นจะมีแบรนด์ใดแด่แล้วก็ว่าเป็นบริษัทใดแด่เนาะที่มีอยู่ในขอบเขตวิทยาเขตดงโดกเนาะที่จะเป็นห้างค้าบ่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าอ่า บิ๊กซีเนาะแล้วก็ CP หยังต่างๆเนาะแล้วก็รวม skymart อีหยังเนาะเออเดี๋ยวบ่มาจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งอยู่ในเขตวิทยาเขตดงโดกบวกกับภาพบรรยากาศเนาะว่าจะมีคนหลายน้อยส่ำใดเนาะที่จะเป็นช่วงคล้ายๆแลงเนาะจากคลิปที่แล้วเนาะบ่มาดก็ได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งช่วงในช่วงเช้าๆเนาะที่เป็นการเปิดตัวของ Seven-Eleven เนาะแต่เราจะมาเบิ่ง อ่าตอนคล้ายๆแลงเนาะว่าสิมีคนหลายน้อยส่ำใดหลายเท่าตอนเช้าบ่หรือว่าสิน้อยกว่าตอนเช้านั่นเองนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้แม่นบ่มาดก็อยู่ขอบเขตดอนหนูนเนาะทุกคนเนาะอ่าบริเวณดอนนูนค้อยดอนนูนนั่นเองนะก็ถือว่าได้มาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนแลงแล้วก็สภาพรถก็อาจจะติดๆแด่น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอยู่ในขอบเขตบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงระยะที่อ่าคนหลายๆคนเนาะที่จะไปเฮ็ดวอกเฮ็ดเวียกแล้วก็เป็นโมงที่เลิกวอกเลิกเวียกเนาะทุกคนเนาะอ่านี่กันเลยเนาะก็ถือว่าใกล้สิฮอดไฟแดงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่มาจะพาท่านผู้ชมแบบว่าจะไปแต่ละขั้นตอนนั่นเองนะอ่าก็จะขี่เป็นแบบนี้เนาะอยู่ประเทศลาวเราก็จะเป็นเส้นทางอ่าติดแบบนี้เราก็ ขึ้นนี่เลยเนาะทุกคนเนาะเป็นเลนแต่งเนาะทุกคนเนาะเออที่อันเลนรถนะที่จริงมันก็เป็นอ่าบ่อนย่างนั่นแหละเนาะแต่ประเทศลาวเราก็จะเป็นแบบประเทศที่ยังยังน้อยเนาะก็ถือว่าอ่าขึ้นไปได้เนาะคนก็บ่สู้ย่างเนาะอยู่แถวนี้ก็ถือว่าขี้ฝุ่นหลายเนาะทุกคนเนาะเออช่วงในนี้นั่นเองนะก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฤดูหนาวเข้ามาแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าหนาวพอสมควรเดะอาอยู่ในขอบเขตบริเวณอ่าแถวนครหลวงจันทน์ก็เก้าองศาเนาะช่วงช่วงเช้านั่นเองนะอ่าแต่ช่วงแลงๆนี่ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ามีรถติดตามแนวนี้เนาะทุกคนเนาะมีติดตามที่ปกตินั่นแหละเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงคล้ายๆแลงแล้วก็อ่าตอนสี่หาห้าโมงอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็จะมีแบบคนเลิกวอกเลิกเวียกหรือว่าคนที่เข้ากลับบ้านกลับช่องอิหยังก็ถือว่าการใช้การถนนอยู่ใน นี่ก็ถือว่าหลายเนาะอ่านี่เราก็เป็นผู้หนึ่งเนาะก็ขี่รถจักรมาแล้วก็ต้องได้ใช้เลนแต่งแบบนี้เนาะจึงสิสามารถไปได้ไวอย่างนั้นนะอ่านี่ก็จะขึ้นฟุตบาทแด่อิหยังเนาะแต่นี่ก็จะเป็นไฟแดงก็เราสามารถเลี้ยวเบื้องขวาได้นั่นเองนะอ่าแต่ต้องระมัดระวังเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เราก็ฮอดไฟแดงเนาะไฟแดงที่จะเลี้ยวไปวิทยาเขตดงโดกกันแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ามีคนหลายเนาะอ่าที่จะเดินทางเนาะจะว่าจะเป็นติดไฟแดงอิหยังก็ว่ากันไปเนาะก็จะมีอยู่บ่แถวเขตนี้แล้วก็มีจุคนที่ได้ท่ากันอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะนี่จะเป็นรถที่อ่าท่าเนาะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศช่วงคล้ายๆแลงก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมีแต่ส่ำนี้นั่นเองนะอ่าเจ้าเนาะมาฮอดระยะนี้ก็ถือว่าฮอดวิทยาเขตดงโดกกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอยู่ทางหน้านี่ก็จะเป็นหอพักซีเกมนั่นเองนะทุกคนเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นในเมื่อตอนรับซีที่ลาวเป็นเจ้าภาพเนาะซีเกมปี สองพันเก้า นั่นเองนะอ่าที่เป็นหอพักนักกีฬาที่อ่าเพิ่นจะมาแข่งขันอยู่ในสปปลาวเราเนาะปี สองพันเก้า เนาะแต่ในปัจจุบันแม่นเพิ่นก็ได้ใช้เป็นหอพักนักศึกษานั่นเองนะก็ถือว่านักศึกษาอยู่เรียนอยู่คณะมชหรือว่าอ่าอาจจะเป็นวิทยาลัยอื่นเนาะอ่าก็จะสามารถเข้ามาเช่าแต่ในการเช่าอยู่ในห้องนั้นจะเป็นราคาที่ถูกเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าจับต้องได้นะนักศึกษาเพื่อนักศึกษานั่นเองนะก็สามารถเข้ามาอ่าเช่าหรือว่าอยู่เป็นอ่าเป็นหมู่ก็ได้เนาะทุกคนเนาะแต่เพิ่นห้ามแต่งกินเนาะอ่าจากกฎระเบียบของเพิ่นเนาะเพราะว่าห้ามแต่งกินคือว่าห้ามเอาหม้อเอาไฟหยังต้องได้ซื้อกินอยู่ทางด้านนอกนั่นเองนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิทยาเขตดงโดกเนาะอยู่ทางด้านข้างนี่ก็จะเป็นอีกต่อไปจะเป็นสนามกีฬาแห่งอ่ามชนั่นเองเนาะอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในสปปลาวเราก็ว่าได้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่ ก็ถือว่าเอี้ยวไปอีกน้อยหนึ่งก็ประมาณก็จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งค้าปลีกไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือว่าอีเลฟเว่นเอ่ออ่าบ่ว่าจะเป็น skymart อิหยังเนาะว่ามีหยังแด่อยู่ทางด้านหน้านั่นเองนะทุกคนเนาะนี่ทางนี้ก็จะเป็นบ่อนรอท่าที่จะเป็นรถเนาะอ่ารอท่ารถที่จะขึ้นไปในสายต่างๆเนาะอยู่เบื้องขวามือนั้นนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าอยู่ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นแบบรถติดแด่น้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอท่าอันนี้ก็เป็นธนาคารพงสวรรค์เนาะทุกคนเนาะนี่ส่วนอยู่ด้านเบื้องซ้ายมือเนาะด้านเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นอ่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะเป็นประตูทางออกเนาะทุกคนเนาะนี่ประตูทางออกของหัวมหาวิทยาลัยเลยเนาะอ่าส่วนด้านข้างก็จะไปขอบเขตวิทยาเขตดงโดกก็คือตลาดเขตนั่นเองนะก็ถือว่าหลายๆคนก็จะรู้ว่าตลาดเขตดงโดกเนาะที่จริงอ่าชื่อมันแท้ๆจะเป็นตลาดมอสเนาะทุกคนเนาะอ่าที่เพิ่นได้อ่าจดจดไว้ในระบุไว้เต็มตัวอักษรนั่นเองนะจะเป็นตลาดมหาวิทยาลัยแห่งชาตินั่นเองนะทุกคนเนาะอยู่ตึกโตสีสีส้มๆนี่เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นอ่าตลาดมหาลัยแห่งชาตินั่นเองนะทุกคนเนาะนี่ตลาดมอสเนาะอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นขอบเขตมี Amazon เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่าเพิ่นก็มาเปิดใกล้ๆนี้เนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นอ่า skymart เนาะทุกคนเนาะ skymart ก็ขายเครื่องก็คล้ายๆกับอ่า Seven Eleven หรือว่า minibigC เนาะอ่านี่ก็จะเป็น skymart เนาะจะเป็นอ่าบ่อนนี้ก็จะเพิ่นก็จะตั้งเป็นบ่อนนั่งลิ้นของอ่าแต่ละคนเนาะนี่จะเป็นแบบอ่าสไตล์แบบคล้ายๆแบบอ่านั่งชิมอาหารกินอาหารแบบตอนกลางคืนเนาะอ่าตอนกลางคืนแบบอ่าสวนลาดแลนอยู่อันหลวงพระบางเลยเนาะทุกคนเนาะทางหน้านี่เลยเนาะก็หลายๆคนก็อาจจะรู้เนาะ Seven Eleven เนาะที่หากะเปิดใหม่ๆเลยเนาะนี่คนก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะส่วนรถมาติดก็จะติดอยู่ทางขอบเขตบริเวณตลาดมหาลัยแห่งชาตินั่นเองนะตลาดมอสเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นคนหลายอีหลีเนาะอยู่ทางด้านในนี้เนาะก็ถือว่ามีบ่อนขายของกินสุกแล้วก็ขายเสื้อผ้าเนาะขายเสื้อผ้าบ่ว่าจะเป็นของกินสุกของกินดิบอิหยังเนาะเครื่องอ่าผักสดอิหยังต่างๆอยู่ในหั้นเนาะก็ถือว่ารวมอยู่บ่อนเดียวกันเลยอยู่ทางหน้านี่ก็จะเป็น minibigC เนาะทุกคนเนาะก็คล้ายๆกันกับอ่า skymart แล้วก็ Seven Eleven เนาะที่ขายเครื่องเกี่ยวกับคล้ายๆกันเลยเนาะอ่าถือว่าตั้งเรียงกันเลยเนาะทุกคนเนาะที่เฮ็ดให้อ่าประชาชนมีการทางเลือกหรือว่าสะดวกสบายในการจับจองซื้อซื้อเนาะอาจับจองซื้ออิหยังต่างๆเนาะก็ถือว่าอ่าสะดวกเลยแหละเนาะถ้าอยากกินหยังก็เข้าไปทางเบื้องซ้ายมือนี่เราก็สามารถไปเข้าไปอ่าเลือกของกินอยู่อันนี้เป็น Big T เนาะ Big T ก็จะเป็นแบบประเภทอ่า เครื่องดื่มอิหยังต่างๆเนาะอ่าอยู่นี่ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบ่อนจอดรถจักรก็ถ้าจอดชั่วคราวอยู่ด้านหน้านี่เนาะก็สามารถไปซื้อเครื่องอยู่ของกินอิหยังต่างๆอยู่ทางนี้ได้นั่นเองนะส่วนทางด้านข้างนี่เพิ่นก็มีบ่อนจอดรถต่างหากเนาะแต่มันเป็นบ่อนฝากแต่ส่วนด้านนี้จะเป็นจอดชั่วคราวนั่นเองเนาะอยู่ประเทศลาวเราก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะอยากให้เข้าใจแนวนั้นนั่นเองนะอาส่วนต่อไปเนาะก็จะเป็นแบบอ่าตัวทางหน้านี้ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นก็มีการอัปเดตร้านเนาะเออก็จะเป็นแบบอืมบัวระบัดหรือว่าอ่ารีไซเคิลใหม่เนาะอานี่นี่กันเลยเนาะวิทยาเขตดงโดกก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะก็จะมีบ่อนร้านขายโทรศัพท์เนาะจะเป็นแบบนี้ว่าจะเป็น Samsung Realme เนาะอ่า Vivo ก็มีนะทุกคนเนาะอยู่ในวิทยาเขตดงโดกแห่งนี้นั่นเองนะแล้วก็ยังมีอีกทางด้านหน้าเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่านี่กันเลยเนาะทุกคนเนาะตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เนาะนี่อยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็จะเป็นแบบว่ามีหลายแบรนด์เลยแหละเนาะนี่ Samsung อิหยังก็ว่าไปเนาะนี่ Samsung หลายอีหลีอยู่ทางด้านหน้าก็จะมี CP เนาะที่ขายซี้นหมูสดหรือว่าอ่ามีเนื้ออิหยังต่างๆเนาะที่เพิ่นอ่านี่สำเร็จรูปเนาะอ่าจะเป็นเพิ่นจะเป็นเฮ็ดเป็นแพ็กเป็นแพ็กเนาะสามารถมาเลือกซื้อได้เนาะก็ถือว่ามีหลายค่ายพอสมควรเนาะที่อ่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้มีการเปิดแล้วก็ขยายตลาดมาอยู่ในสปป.ลาวเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะบ่ว่า MiniBigC แอล จี Haier เนาะอ่าส่วนอยู่ลาวเราก็จะมีร้านใหญ่ๆก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโชคทวีเนาะโชคทวีก็ถือว่าขายเกี่ยวกับอ่าคือๆกับอ่าอิหยัง Seven Eleven นั่นเองนะทุกคนเนาะแต่เป็นร้านของคนลาวเนาะก็ถือว่าอ่าเป็นร้านเบอร์หนึ่งแล้วแหละเนาะของคนลาวเนาะอยู่ในสปป.ลาวเรานี้นั่นเองนะอ่าโอเคเนาะมาฮอดระยะนี้บ่มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนถ้ามักคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งตามที่บ่มาดได้เว้าก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย